Bangkok Thailand ที่ตำบักหุ่งจ้า กินตูดมาก่อนเนาะพี่น้อง ขูดเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างทีเดียว วันนี้จะตำไทยนะคะ เนี่ยมีบางคนชอบนะไอ้มีดขูดอันเนี้ยเฮ้ยมันชื่อว่าคมคมนะ Made in Thailand คมคม K O M คมคม พอไหมพี่น้อง กินกับหมูทอดพี่น้อง กึ่งกึ่งขัวเค็มน่ะ อืมมันมีหนังด้วยไง ทอดเยอะไม่ได้หรอก ประมาณนี้กับบ่เหลืออะไรละจ้ะ หน้าตาประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องมาดู รสโคตรถึงถึงโคตรโคตรมะนาวลูกหนึ่ง น้ำตาล โอ้ยต้องใส่ให้ถึงนะคะตำจังไหนพี่น้องโคกมาหน่อยแท้มาดูตำนิดหน่อยเพื่อความเพลิดเพลิน โอ้คืองี้พี่น้องไปดานเนี่ยไม่มีกุ้งแห้งเนาะก็เลยใส่กะปิกะปิอย่างดีบดเด้ไปดาชอบตาตาช่างนะใส่กะปิไปนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บว่าซั่นบ่แซ่บจังไหนพี่น้องผงชูรสบักหลายผงชูรสก็ต้องถึงด้วยเด้อตำไทยนี่ผงชูรสน้ำตาล น้ำปลาบักนาวต้องถึงจริงๆหน้าตาเป็นจะแซ่บป่ะพี่น้องแซ่บแซ่บด้วยนี่ฮะฮะฮะก็ตำเละพืชไปหน่อยหนึ่งตรงนี้มีอะไรไม่แซ่บไหมไม่มีเมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนาจะกินส้มตำเมื่อไรก็ได้กินตำไทยตำลาวกินได้ทุกอย่างเลยแซ่บที่สุดมาทานข้าวกับ palida เด้อค่ะเพื่อนๆมาค่ะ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 มีเพื่อนบางคนบอกว่าเปิดร้านอาหารเถอะอยากไปกินอืมไม่หยุดแซ่บบ่ล่ะพี่น้องไม่ถือปากผู้อื่นบ่ล่ะอืมข่อยก็แซ่บอยู่ผู้เดียวเดียวอืมก็เลยว่าอันโอ้ยพี่เฒ่าแล้วคือสิเฮ็ดร้านอาหารมาไว้ดอก มีเพื่อนที่อยู่ที่เกาหลีเนาะ น้อง YouTube เหมือนกันเลยอ่ะ บอกว่า ผมไปกินไข่ ไข่ดาวล้านวิวพี่palidaอย่างเดียวก็คุ้มแล้วเขาจะมากินไข่ดาวฝีมือpalidaไข่ดาวไข่ดาวสองล้านวิว ล้านวิวก็มีสองล้านวิวก็มี ส้มตำวันนี้ไม่ได้บอกสูตรนะ เคยไปดูใน YouTube อ่ะ มีคนก็บอกสูตรไว้อู้รสชาติอย่างเป๊ะเลย จำไม่ได้ โพสต์ไปนานแล้ว อืม มีแต่แนวแสบๆเป็นอะไรป่ะ โอ้ยแซ่บเด้ วันนี้ใส่ผงชูรสหลายอยู่พี่น้องว่าตำไทยอ่ะเขาใส่ผงชูรสหลายอยู่แล้วนี่ อันนี้หมู มันหมูพี่น้องติดหนังนี่ มันแข็งนี่ อย่างโปรดเลยพี่น้อง มาแข็งวันนี้ทอดกึ่งกึ่งหมูขัวเค็มนะพี่น้อง อืม กินเผื่อพี่น้องแล้วเนี่ย คำอย่างแซ่บเนี่ย อืม แซ่บทุกคำห่วย ทรงโลกก็วุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะ สิเกิดสงขอกสงครามอิหยังกับบ่ คอยเน้นกินอย่างเดียวพี่น้องกินแซ่บกูเมื่อพอแล้วโอ้ย ปลาร้าตัวเดียวก็แซ่บเด้พี่น้อง ฉีกปลาร้าพริกขี้หนูโอ้ อาหารซื้อก็อร่อยรอบตัวได้พี่น้อง อาหารเหนืออาหารใต้ น้ำงงน้ำเงี้ยวถ้าอยากกินนะ ว่าอึดจากแนว อาหารทุกชนชาติด้วยนี่มาเปิด รอบๆนี่ไหม เส้นอะถนนเส้นนั่นสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนี่เส้นอาหารเลยพี่น้อง พวกมันนี่ไม่ต้องไปเปิดร้านอาหารเนาะพี่น้อง เขาขายอยู่บ้านนี่ขายผ่านออนไลน์ค่ะ ขายผ่าน Grab อืมขนาดคนอยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็ขาย ขนมปังขายสลัดก็ยังมีคนมาสั่งซื้อกินตลอด อืมแต่ไปดาราไปก่อนนะพี่น้อง ฟ้าวกิน เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friends and everyone, to your support. ขอบคุณหลายๆพี่น้องพ้อกัน คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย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 